สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิดอขออนุญาตถ่าย วิดีโอหน่อยนะครับนี่ ยูทูบเบอร์ อันนี้เรามาดูว่าเขาทำอะไรกันตัวนี้จะเป็นเครื่อง พ่นข้าวหรือว่าหว่านข้าว ไม่ต้องใช้แรงงานนะครับ ใช้คนขับแล้วก็มีคนมากรอกให้ ไปเลยครับ สบายเลยครับเปิดปุ่มครับใช้เป็นระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ต่อไฟ
ต้องต้องถอดก็ได้ ถอดละดี
นี่ มันจะต่อมาจากทางไดสตาร์ท
ดึงอันนี้ขึ้น
ตัวนี้ก็เป็นของธงชัย การช่างนะครับห้ามละเมิดลิขสิทธิ์นะครับนี่มีลิขสิทธิ์แล้วตัวนี้ แต่เรารีวิวแนะนำนะครับว่าใช้ดีอยู่นะครับ
ตั้งหัวก็
เพราะว่าเราเคยใช้แล้ว นี่ ของพี่สาวครับใช้อยู่เราก็ยืมเขามาใช้แต่ว่าปีนี้เรา จัดเองเลยดีกว่า นี่ที่ผมเคยลง YouTube ไปแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่าการทำงานนี่ ถ้าใครติดตามในช่อง YouTube ผมก็จะเห็นนะครับนี่เครื่องนี้เลยครับ นี่วันนี้เราก็ซื้อเองเลยนะครับนี่ นี่
ยี่สิบนู่นน้องเรียน ตาในตังเขาตังมาน้อง ไปโน่เลยเรื่องเรื่องการแข็ง ไม่เลยไม่ดีเลย
ต่อกันกลางแดดเลยครับนี่เร็วๆเลยครับ มาใช้เวลาไม่ไม่นานนะครับเพราะว่าเขามีระบบของเขามาเรียบร้อยแล้ว เดินสายเดินอะไรมาเกาะติดตัวนี้จะยกออกได้นะครับ ขันเกลียวออกนิดหนึ่งแล้วก็ยกออกเวลาเราใส่ก็ยกใส่แล้วก็ขันเกลียวรัด นะครับไม่ให้มันโยกเยกเวลา เจอหลุมเจอบ่อมันจะไม่โยก ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับนี่มอเตอร์โปรยข้าว ลงมาจะมีเกลียวนะครับมีเกลียวมีอันนี้ตัวนี้มอเตอร์นะครับ มันก็จะปั่นนี่กระจายข้าวมันก็จะกระจายข้างหน้ารถของเรา นี่กระจายเลยนะครับกระจาย ไกลน่าจะอยู่ประมาณนี้ได้ นี่ ไกลไกลตั้งระบบ หนาบางได้นะครับ ให้มอเตอร์ปั่นเร็วปั่นช้านี่คือคือการทำให้ ให้มันหนาให้มันบาง อยู่ที่มอเตอร์ เราปรับได้สามสามระดับกี่ระดับนะช่างสามบ่ สามหรือสองระดับ ความเร็วอ่ะ
ไอความถี่ความห่างเนี่ยครับ
อ่าอ่า
มันเป็นวอลลุ่มเหมือนคล้ายๆวิทยุครับ
อ๋อ
ไอ้ที่ขึ้นมา เป็นวอลลุ่มเปิดเอาครับ
อ๋อเร่งว่าช้าเร็ว
ช้าเร็วครับ
อ่าเราเร่งแรงก็ไปแรงนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับนี่ผมใช้มาแล้วข้าวนี่ออกสม่ำเสมอครับ ไม่เป็นกระจุกนะครับนี่ไปแบบ สวยงามเลยครับสวยมาก วันนี้เรา ตอนแรกว่าจะลงทุนปีหน้านะครับปีหน้าเราจะว่าจะทำ ปีนี้เรายืมของน้าหรือว่าพี่สาวมาก่อนแต่ว่า พอดีได้จังหวะนะครับได้จังหวะ ได้จังหวะโรตารี่ปลาเหลามานี่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูโรตารี่โรตารี่ของปลาเหลา นี่นะครับ จะเอนี่ เป็นโรตารี่ตัวใหญ่นะครับนี่ใช้เพลาของรถหกล้อ ตัวนี้ก็ นี่ประมาณนี้นะครับโครงสร้างก็ยัง ดูไม่มีรอยเชื่อม นะครับยังไม่มีรอยแตกหัก นะครับปลาเราก็บอกว่าใช้ดีใช้ทน นะครับ ระบบอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับดูสภาพโดยรวมแล้วก็ ถ้าช้ำเนี่ยของมันช้ำเนี่ยดูเหล็กพวกอะไรมันจะมีหักพวกนี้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 มันจะมีหักมีรอยเชื่อมใหม่หมดนะครับ พวกนี้มันจะจะจะมีการเชื่อมแล้วก็ทำเนี่ยแต่นี่คือ น่าจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่เราก็ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่เราก็ ใจวัดใจนะครับ ซื้อเลยครับบอกว่าขายผมก็ซื้อนะครับ นี่สไตล์ของเสียสุนครับ ไปอุปาเหลาวันนั้นก็ไปเจอ ได้มาสองสองชิ้นสองอย่างได้โรตารี่แล้วก็ พวงมาลัย power นะครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับยังสนใจอยู่ยังติดสมองอยู่ แต่ก็รอโอกาส รอจังหวะก่อนนะครับ ของแกเยอะนะครับปลาเหลานี่โอ้ถามตรงไหนขายหมดเลย อยากได้อะไรปลาเหลาจานให้ทอดให้ อันนี้ที่ตั้งนะครับนี่เลขที่สองแปดแปดหมู่หนึ่งบ้านตะยวก ทุ่งหลวง สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่นะครับ สนใจนะครับ
เอาน้ำมันเกียร์เลย
ธงชัยการช่าง
ซื้อมากี่ลิตรสิบลิตร ก็ใช้ดูถึงจะรู้ว่าตรงไหนมันรั่ว
อันนี้ปัญหามันจะจะ จะจะเนี่ยมันจะติดลมเลยเนาะตอนน่ะ
เปียตี
ถ้าไม่อยากติดลมปีหน้านี่จะทำเป็น ใส่เหล็กนี่ทั้งทั้งสี่สี่ล้อเลยอ่ะ
ติดลมก็จอดครับ
จอดในในโกดังไม่ติดแน่นอน
<laughs>
<laughs>
ป้าเราหาแต่ยางใหญ่มาใส่ดิ
เนี่ยทำเมื่อไหร่โน่นแหละใส่สี่ล้อเลยใส่กว้างๆเลย เอาแบบถ้ามันตกอีกนะปีหน้าน่ะจัดเลย เดี๋ยวจะจะ
เออ บอยากเลย
จะจะโชว์ให้ดู ทำ ทำแบบสเต็ปเทพ
มันเพลงพวกกล่องไฟอ่ะ กล่องไฟตัว
นี่ระบบ เดินไฟสายไฟ ไม่เกะกะนะครับเขาจะมีชุดของเขามาเลย จะมานะครับ
อย่าไปหักต้นไม้มั่วนะครับ
ใครไหนก็เดิมหมดเลยดำชื้อ
ตีตีรอบก่อนยังไงครับ
อะไร
ตีข้าง
อันนี้ก่อน ไปไปทิศ
ผู้เชี่ยวชาญ
นี่
ไปทิศใต้ก่อน
เอ๊ะผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยวชาญ เรือร่องหนึ่ง
อีอันนั้นมันข้าวหมด
ไปนี่เข้านี่บ่
เดินตามตรงนี้
ผู้เชี่ยวชาญ
อ่าอ่า
ตอนพี่ตู้มันตีจนตะเวนอ่ะ มันตีจนนาประเดิม
ข้าวมันหมดซื้อ
ข้าวหมดแล้วไม่เติม
นี่สนใจแล้วครับ
อ๋อมันต้องถอดแบตด้วยอ๋อ
แต่ก็จะห้ามละเมิดอะไรนะ
เราก็อย่าทำให้มันเหมือนเขาวะ เขาทำไอ้ไอ้ตัวนี้มันมันทรงนี้เราก็ทำเป็นทรงสี่เหลี่ยมมันก็ไม่เหมือนของเขาแล้ว <laughs> ใจอยากได้ถังให้มันยาว ยาวเต็มเนี่ย
นั่นแหละใส่ถังยาว
ถังยาวใส่ทีเดียวอ่ะ ไปทีเดียวครึ่งวันอ่ะ <laughs> โอ้ไปเจอไอ้ทุ่งใหญ่ๆนาสิบ นาบิ้งหนึ่งสิบไร่อะไรเงี้ยไปเลยดึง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 
ไอ้วิ่งวิ่งหนึ่งสองไร่ก็พอแล้ว
ฮะ
เพราะว่าลุงคนใช้เลขนี้มีแต่งานใหญ่
เหมือนพวกทุ่งกุลาอะไรเงี้ยต้องทำถังเต็มผานเลย ถังแค่นี้ ขยันเติม
โตขึ้นไปอีกว่ะ โตขึ้นไปอีก
เอาสนใจนะครับติดต่อได้นะครับจองคิวได้เลย นี่เราเปิดจองคิวแล้ว
สั่งปีนี้ก็
เดือนนี้นะครับทั้งเดือนนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง โอ้ ว่างทั้งเดือน
แบบ
เอาเริ่ม
เดือนกว่า
รับจองคิวเลยนะครับนี่ใครที่ดูนะครับอยู่ในโซนประโคนชัยบ้านกรวด นะครับแต่ต้องไม่เป็นนาลมนะครับเพราะว่ารถเราใหญ่นะครับ
มันเตรหรอ
แต่ความลึกความ
เตรก็ไอ้รอตเตอรี่เนี่ย
ปั่นได้ดีได้สวยก็ต้องรถรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะมันใหญ่
รู้ก็ดูรอบจัดๆก่อนอะดูหนักๆก่อน
แบบทดลองดู
เป็นว่าเด็กจังมองจะว่าเด็กเลยจะได้มัดแย่กับน้องเนี่ย
เปิดดูเลยตอน
ฮะ
แกะดูก่อน
เอ๊ะลงเลยซะเลย
ตอนนี้มันเกรียมอยู่
นั่นแหละยังไม่มีน้ำมัน
หรือใส่น้ำมันไปเดี๋ยวก็ได้ถ่ายน้ำมันทิ้งอีกแหละ
เอ๊ะลองปั่นมือเลย ทำมาเสรปีเสรเด้งมาหน่อย
ปั่นนี่นะ
อู้นานู่นเลยได้จัดเลย
อืม
ตัวแรง
นู่นปั่นเนื้อมือกุกติล
กูขึ้นเลยนู่นสบายรอนู่นเลยเนาะ
เมียนตาสเมา
มิตี้ไม่จมหรอกดูยางว่ะไอ้นั่นเนาะ
มาก อืม
เห็นไหมตรงที่กับจมตรงต้นไม้อ่ะไอ้ไอ้คันนี้ไม่จมนะ ไถไถก่อนวันเดียวเองอันนี้ไป
จมจมกับเพชรเอ้ยแมคโครเมียนแต่บันบันบันช็อตเด็ดติดเนาะ
นี่จม
รุดเอง
มันกรีมหมดแล้วด้วย
เอาคลิปนี้ดูการติดตั้งของช่างนะครับ เครื่องโปรยโปรยข้าวหรือว่าโปรยปุ๋ยก็ได้นะครับนี่
ยี่ได้นี่
อ่าสองปีแล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้โปรยไอ้ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดได้ไหม
โรยปุ๋ยรองพื้นอ่ะเขาอัดเม็ดให้อยู่เบก
โอ้รองพื้นก็ได้จีเอง
บ้าน ชีวภาพเอง
อ๋อ อ๋อหลายแนวต้น จวดดิ จวดมัน
รอง
ไปที่ไทยพร้อมหวานครับคุยกับ
พื้น
ใส่ผมสลุก
หวานด้วยไทยด้วยเนาะ เดี๋ยว
รองพื้นก็ ใส่แล้วก็หวานหวานด้วยก็ไถด้วย
ว่า
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็น
อ๋อ อืม
อันนี้พวกเมล็ดปอเทืองอะไรก็ได้เหมือนกันนะ
ตานตานี่
เออ ได้หลายอย่างหลายแนวนะครับนี่เมล็ดปอเทืองก็ได้
อัดเม็ดมันใหญ่เกินบอกไก่อัดเม็ด
มันแตกเนาะแตกมันก็
มัน
ไปไป
มันแตกเลยดีมันเท่ากับผงโปรยเลยเนาะ
แล้วไม่ใส่ขี้ไก่เลยล่ะ
ไปอุดไอ้นั่นน่ะ
ใส่ได้ไหมหรือมันแน่น
ตัวตัววิ่งหมด
แตกมอเตอร์หรือแตกเม็ดขี้ไก่
แตกเม็ดขี้ไก่
แต่เม็ดขี้ไก่มันไม่มีปัญหาหรอก
ใช่ไหม
อย่าให้แต่
อ่า
มอเตอร์มันแตกนั่นแหละ
มอเตอร์ไม่แตก
คือเม็ดไอ้แต่ต้องสู้เศร้าไป โอ้ตื่นนี่
มันมันไม่ตันในตรงรูนั่นนี่มันเหนียวเหนียว
ต้องต้องต้องเห็นเท่านั้นแตก
เออหินก็แตกนะ
ขี้ไก่
เอาส่วนคลิปนี้เรา
ไอ้หินก็แตกไม่ใช่เนี่ยแตก
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เติมใส่ได้หลายแนวอยู่งั้น
นี่ก็เป็นเดือนแล้วครับที่ไม่ได้ลงคลิปลงอะไร มีกฎหมายใหม่มาบอกว่าห้ามถ่ายติดรูป ติดรูปหน้าคนหน้าอะไร
มันหวานขี้ไก่
แต่นี่เราขออนุญาตแล้วไม่มีปัญหา
แล้ว หวานขี้ไก่เราก็ได้
ตัวมันวันมันบดไปเนาะแล้วมันไปอุด
เอาสวัสดีครับ
นะ
บ๊ายบาย